กบนท่าช้างว2ครับ กบนท่าช้างว2ครับ
ครับวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆนะครับมาชม สถานีรถไฟบ้านพะเนานะครับ กับการเดินรถ นี้มีหลีกขบวนรถสินค้านะครับ ขบวน52ขบวน528กับขบวนที่541นะครับ ตอนนี้นะครับมีการหลีกขบวนรถกันอยู่นะฮะขบวน528นะครับอยู่ทางหลีกนะครับ ก็นำโดยพี่ม่อนนะครับ701 70110นะครับ แล้วก็
เข้าทางหลีกครับรอหลีก541ครับ
พอหอนะครับ มาแบบสั้นๆ สั้นจิ๋วนะครับ
541 541 528รออยู่ทางหลีกพะเนานะครับ
ตอนนี้ขบวน541นะครับกำลังวิ่งผ่านทางประธาน เรามาดู นะครับการ รับห่วงทางสะดวกนะครับของพคลขบวน541นะครับ ตอนนี้นะครับ สถานีพะเนานะฮะจะมีเครื่องกั้นถนนนะครับ บริเวณประแจด้านเหนือ ทางสถานีก็ได้ทำการกด ควบคุมเครื่องกั้นถนนนะครับ ให้เครื่องกั้นนั้น ลงปิดกั้น เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับ นายสถานีนะครับได้ ให้สัญญาณนะครับขบวนรถ สินค้านะครับขบวน541ซึ่งเป็นขบวนรถ น้ำมันนะฮะ นายสถานีได้แสดงสัญญาณท่าอนุญาตนะครับ ให้ขบวนรถ วิ่งผ่านในทางประธานนะฮะ หลังจากที่ขบวน528ได้เข้าไปรอในทางหลีกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไกลๆนู่นนะครับก็คือ ขบวน541นะครับ น่าจะใช้เป็น หัวรถจักร GEA นะครับทำขบวนนะฮะ
ใต้บจรดีครับ
มาแล้วนะครับขบวน 541 นะครับ เป็นขบวนรถไฟบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะ ปลายทางสถานีอุบลนะครับ ต้นทางมาจากบ้านปอกแป๊กนะฮะบ้านปอกแป๊กจังหวัดสระบุรี ปลายทางอุบลราชธานีนะครับ เป็นหัวรถจักร GEA นะครับ GEA ก็ ค่อนข้างยาวนะฮะสำหรับขบวน 541ครับการหลีกขบวนรถนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะฮะขบวน 528 ก็
541
ออกเตรียมออกนะครับจากสถานีบ้านพะเนานะครับ
20รับทราบ
คุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ
ไป21ครับ21 21รับทราบครับ